เอ็ม บุษราคัม ลูกสาวหม่ำเปิดรูปอดีตช็อกอยากเขวี้ยงมือถือทิ้ง สามีจะขอเลิกมั้ยเอ็ม บุษราคัม ลูกสาวหม่ำเปิดรูปอดีตครับบอกช็อกอยากเขวี้ยงมือถือทิ้งช็อกจนอยากเขวี้ยงโทรศัพท์ทิ้งเปิดภาพในอดีตครับเอ็ม บุษราคัม ลูกสาวหม่ำ จ๊กมกตลกชื่อดังกับรูปในอดีตรูปนี้ครับเทียบกับปัจจุบันโดยเจ้าตัวครับได้โพสต์ภาพลง IG พร้อมแคปชั่นว่าฮ่าฮ่าฮ่าสามีจะขอเลิกกับฉันไหมถ้าเห็นรูปนี้ช็อกแบบอยากเฟี้ยงโทรศัพท์ทิ้งคิ้วทรงถ้วยน้ำจิ้มกำลังฮิตตอนนั้นผมซอยแหลมหูดังเปิงเน้นหายใจสะดวกโดยมีแฟนคลับครับเข้ามาคอมเมนต์ว่าเอ็มเป็นคนจริงใจตรงไปตรงมาก็น่ารักดีส่วนใหญ่บอกมาไกลมากตอนนี้สวยมากพร้อมแห่ถามไปทำหน้าหรือทำตาที่ไหนมาบ้างโดยสาวๆอยากสวยแบบสาวเอ็มบ้างเหมือนกันงานนี้ครับนึกถึงประโยคที่เขาว่าทำบุญสวยชาติหน้าทำหน้าสวยชาตินี้เป็นอีกหนึ่งช่องข่าวบันเทิงนะครับที่คุณจะสามารถติดตามข่าวสารและอัปเดตข่าวไปพร้อมๆกันกับเราครับอย่าลืมกดติดตาม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์มาร่วมแสดงออกทางความคิดเห็นกันนะครับที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยครับที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันนะครับ